感受 感情 และ 情感 สามคำนี้มีความหมายที่เหมือนกัน คือความรู้สึก แต่ใช้ต่างกันอย่างไร เรามาดูกันค่ะ 感受 คือความรู้สึกที่เราจะรับรู้ได้จากประสบการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงค่ะ ตัวอย่างเช่น 去那儿你能感受自然的美 ไปที่นั่นเธอจะรู้สึกถึงความงามของธรรมชาติ คำที่สอง 感情 ใช้เมื่อพูดถึงความรู้สึกที่เกิดจากความสัมพันธ์ ความผูกพัน เป็นความรู้สึกต่อคนหรือบางสิ่ง ตัวอย่างเช่น 朋友之间要有真感情 ระหว่างเพื่อนควรมีความรู้สึกจริงใจต่อกัน และคำสุดท้าย 情感 คือความรู้สึกที่เป็นอารมณ์ภายในใจ เช่น ความรัก ความเศร้า ความกลัว ตัวอย่างเช่น 人有各种各样的情感 มนุษย์มีอารมณ์หลายแบบ จากคลิปนี้เข้าใจการใช้งานระหว่าง 3 คำนี้กันมากขึ้นไหมคะ เพื่อนๆจะเอาไปใช้ในสถานการณ์ไหนกัน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ